ไม่รู้นี่แต่โตมัน แต่ยืมเบี้ยมึงอันนี้กุ้งนี่ แม่โทรไปยืมตังค์น้าแมวหน่อย เออ
ใส่ปลานะ ยายแมวแกงหน่อไม้กันหลาวนะคะ ก็เอามาให้
เดี๋ยว เดี๋ยว
ปลาย่างนะ ซาบะย่าง กุ้งสดนะคะ เดี๋ยวเดือดก็ใส่โหระพา ใบกรูด เต็มหม้อแล้ว อีกหนึ่งนี่เต็มหม้อแล้วพี่น้องเออ แต่เดี๋ยวเดือดก็ใส่ใบกรูดกับโหระพา
แกงใส่หมาก
ไม่มาก อีล้นหม้ออยู่แล้ว
แกงของปลาก็
อีล้นหม้ออยู่แล้วพี่น้องเอ้ย
แกงของปลาก็
แกงลูกปลาได้กวดยังเลย ผัดเผ็ดยังเลย เดี๋ยวเดือดก็ใส่เลย เดี๋ยวเดือดก็ยายแมวใส่โหระพาเลยนะคะ น้องสาวปักเอาไว้หลายวันแล้วได้กินนะ ไหนวะ ใส่ปลาซาบะตวงนะคะ แล้วก็กุ้ง กุ้งสด ใครจะกินก็มาเลยนะคะ <coughs> วันนี้ทั้งวันยังทันเลย แค่นิดเดียวมันแค่เต็มหม้อ เดี๋ยวเดือดยายแมวใส่ใบกรูดนะคะ จะปิดแก๊สเลย ใครถึงก็หอมนะคะ มาเลยค่ะ ใครกินแกงหน่อไม้บ้านยายแมวนะคะ